คือหม้อพักอ่ะยิ่งมีเยอะมันก็ยิ่งเงียบแต่มันอั้น
แล้วก็กรองไอเสียด้วยใช่ไหมพี่
ไม่กรองหม้อพักไม่ได้กรองไม่ได้เป็นตัวกรองพักคือพักกรองก็คือ cat ที่มันออกถอดไปล้างอ่ะ เนี่ยหม้อพักกลางเห็นนะไอ้หม้อพักกลางเนี่ยมันก็แล้วแต่สูตรมันก็จะมีออกมาใช่ป่ะออกมาตรงนี้แล้วมันก็จะมีผนังกั้นรูอยู่ตรงนี้เยื้องไปเยื้องมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกไส้เยื้อง
เหมือนให้มันยาวขึ้น
ไม่ใช่คือให้ไอเสียมันออกมาใช่ป่ะมันไม่ตรงปืดมาเลยอ่ะให้มันปะทะผนังแล้วก็ต้องอ้อมแล้วก็ปะทะผนังแล้วก็ต้องอ้อมอะไรอย่างเงี้ยให้มันซิกแซกอยู่ในท่ออ่ะมันก็จะกันเสียงคือมันก็จะทำให้เงียบลงทำให้เงียบลงทำให้อั้นทำให้เกิดแรงบิดในรอบต่ำ
แล้วหม้อพักปลายก็เหมือนกันนะครับ
หม้อพักปลายก็คล้ายๆกันแต่ว่าโดยมากแล้วหม้อพักกลางเนี่ยมันทำให้เงียบลงเฉยๆไม่ได้แบบเป็นพวก sound tuning อะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่พวกเลี่ยงเสียงว่าจะเพราะไอ้เพราะมักจะอยู่ที่หม้อพักปลายเพราะว่ามันใกล้ทางออกมันใกล้ได้ยินชัด
แล้วถ้าเราเอาหม้อพักปลายออกเสียงก็จะ
เสียงมันก็จะแบบเครื่องมันออกข้างหน้าไปยังไงก็เสียงก็ประมาณนั้นอ่ะแต่หม้อพักปลายเนี่ยสามารถแต่งเสียงให้รถมี character เฉพาะเห็นป่ะ
แล้วอย่าง downpipe อย่างเงี้ยครับพวก sport cat catless แบบเห็นผลเลยไหมพี่แบบเรื่องเสียงอะไรอย่างงี้แบบ เพราะว่าทางอากาศมัน flow มันโล่ง
มีถ้าเป็นอย่าง downpipe เดิมมันเงียบอย่างพวกรถ TT เห็นป่ะใส่ downpipe เดิมใส่ cat back ยังไงก็ไม่ดัง <laughs> ก็ยังเงียบอยู่ พอเราเป็น sport cat ก็ดังขึ้นมาหน่อยพอโล่งก็ดังมากขึ้นถูกไหมล่ะก็เหมือนเราคนเราพูดอ่ะนะพูดใส่กระบอกอ่ะกระบอกตันกับกระบอกกวงอ่ะเสียงมันผ่านเท่ากันปะล่ะเสียงมันก็เป็นคลื่นชนิดหนึ่งถูกไหมพลังงานเสียงก็มันเป็นคลื่นเสียงถ้าคลื่นมันไปกระทบวัตถุคลื่นมันก็ถูกค่อยๆกั้นหักล้างไปอะไรแบบเนี้ย